ป๋อเผยโมเมนต์น่ารัก เอ๋พรทิพย์ทำอาหารให้กินทุกวัน ล่าสุดป๋อก็ได้อวดความน่ารักของเอ๋ที่ขยันเตรียมอาหารให้สามีทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นข้าว กับข้าว เครื่องดื่มต่างๆ เตรียมใส่กล่องใส่ขวดไว้ให้อย่างดี ดีจนป๋อถึงกับเอ่ยบอกว่าอยากจะมีลูกคนที่สามเพิ่มเลยค่ะ อย่างโพสต์นี้ที่เอ๋เตรียมกาแฟให้ โดยมีการระบุว่ามีเมียดีนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง แฮชแท็ก หรือว่าเบอร์สามต้องมา ซึ่งทั้งเอ๋ก็มีการเขียนข้อความแปะเอาไว้ด้วย อย่างโพสต์นี้ที่เตรียมข้าวให้ป๋อ โดยป๋อเขียนแคปชั่นว่าดูแลกันไป ขอบพระคุณในน้ำใจ คุณเอ๋บางพูน ผู้ซึ่งมีจิตใจงดงาม รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตาเตรียมอาหารเย็นให้ มื้อนี้คงอร่อยน่าดูนะครับ และโพสต์นี้ที่ป๋อถึงกับเผยเลยว่าคงจะไปไหนไม่รอดแล้ว โดยมีการระบุว่าน้องพรจัดแบบนี้ พี่คิดว่าพี่ไปไหนไม่ได้แล้ว ชมการออกสื่อแบบนี้ ก็ขอให้มีลูกสาวสมใจนะคะพ่อป๋อ